สวัสดีครับเราอยู่กับอาจารย์นะครับสำหรับประจำวันที่ 5 มีนาคม 2567 ครับพาทุกท่านไปที่สนามอารีแอนอารีนานะครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับเปิดสนามพบกับทางฝั่งยักษ์ใหญ่จากอิตาลีนะครับลาซิโอของมาริซิโอซารีนะครับได้ข่าวมาจากวงในว่าเกมนี้จะเป็นการคุมนัดสุดท้ายนะครับของทางฝั่งโทมัสทูเคิลนะครับในการคุมทีมอย่างทางฝั่งเสือใต้บาเยิร์นยักษ์ใหญ่จากเยอรมันนะครับเกมแรกที่พบกันมาต้องเกริ่นตามตรงว่าเป็นทางฝั่งของลาซิโอครับนะครับชนะนะครับไป1-0นะครับเกมนั้นก็ต้องยอมรับว่าบาเยิร์นก็มีโอกาสมากนะครับแต่ก็ยังขาดในเรื่องของความเฉียบคมนะครับแล้วก็ช่วงครึ่งหลังก็เป็นทางฝั่งชิโรอิมโมบิเล่ครับนะครับทำประตูให้กับทางฝั่งของลาซิโอขึ้นนำนะครับผมไป1-0จากจุดโทษนะครับโดยภาพรวมรูปเกมในวันนั้นก็ต้องยอมรับตามตรงว่านะครับผมคือบาเยิร์นก็ดูดีกว่านะครับบุกมากกว่าแต่นะครับยังไม่สามารถจบได้นะครับแต่เกมนี้จะได้กลับมาเตะที่เยอรมันนะครับเป็นบ้านของทางฝั่งเสือใต้นะครับก็ต้องยอมรับเป็นเกมที่ค่อนข้างผิดหวังมากๆครับสำหรับทางฝั่งบาเยิร์นนะครับผมล่าสุดบาเยิร์นก็ไปเสมอกับทางฝั่งไฟรบวกปัญหาของบาเยิร์นตอนนี้อาจารย์มองว่าเรื่องของความมั่นใจครับนะครับน่าจะเป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับเพราะว่าพอยิ่งเล่นพอยิ่งไม่ชนะความมั่นใจมันก็ต้องยอมรับว่าหดหายไปพอสมควรเลยสำหรับเสือใต้นะครับจริงๆศักยภาพทีมมันดีมากๆนะครับผมแต่วันนี้บาเยิร์นพร้อมมากขึ้นนะครับพวกเขาได้ตัวหลักกลับมาเดี๋ยวจะนาไปสรุปในช่วงท้ายแล้วกันนะครับผลงานของทางฝั่งลาซิโอบ้างนะครับเกมล่าสุดนี้ไปโดนใบแดงถึง3ใบเลยนะครับเกมเดือดมากนะครับทำศึกกับเอซีมิลานนะครับแต่ลาซิโอแพ้ไป1-0นะครับในค่ำคืนวันนั้นก็ต้องยอมรับว่านั้นเราพลาดด้วยนะครับเราไปลาซิโอก็โดนแดง3ใบนะครับผมคือมันจะรอดก็คงแบบแปลกมากๆนะครับเกมนั้นลาซิโอเล่นดุดันมากๆนะครับผมส่วนทางฝั่งของเกมวันนี้ครับนะครับต้องยอมรับตามตรงว่าโจทย์ใหญ่ๆของทางฝั่งบาเยิร์นก็คือต้องชนะเป็นอย่างต่ำเลยก็คือ1ลูกนะครับเพราะเกมแรกนะครับตามหลังมาแล้ว1ลูกเกมนี้เสมอไม่ได้นะครับถ้าเรามองเรื่องของทางฝั่งศักยภาพเกรดบอลนะครับหรือแม้กระทั่งผู้เล่นนักเตะนะครับศักยภาพจริงๆก็ต้องยอมรับว่าบาเยิร์นนะครับยังดูเหนือกว่านะครับถ้าวัดกันปอนต่อปอนนะครับแต่อย่างที่จนาบอกครับก็คือบาเยิร์น ปัญหาของบาเยิร์นตอนนี้เอาเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดอาจารย์มองเรื่องของความมั่นใจครับนะครับพอไม่ชนะมากๆนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะพาทุกอย่างแย่ไปหมดนะครับไปดูเรื่องของราคาที่เปิดมาครับราคาวันนี้เปิดมาเป็นทางฝั่งของบาเยิร์นแบกค่อนข้างแรงคือต้องยอมรับก่อนว่าเกมแรกนะครับบาเยิร์นมาแบกในราคา 0.75 นะ ราคาวันนี้เอาจริงๆถ้าเรามองกันโดยภาพรวมนะครับราคามันควรจะอยู่ในราคา1ลูกครึ่ง ฟอร์มบาเยิร์นแย่นะครับผมแต่ราคาขยับไป 1.75 นะครับส่วนราคาสูงต่ำเปิดมา 3 ลูก ถ้าเราดูเรื่องของราคาตรงนี้เราจะพูดแบบเป็นเสียงเดียวกันครับว่าลาซิโอมีโอกาสเล่นเกมสวนกลับและทำประตูใส่บาเยิร์นได้ด้วยนะครับแล้วก็ต้องยอมรับตามตรงว่าบาเยิร์นช่วงหลังเกมรับนะครับผมไว้ใจไม่ได้เลยนะครับผมแถมวันนี้ผู้เล่นจะต้องขาดไดโยอุปาเมกาโน่ด้วยนะครับซึ่งไปโดนใบแดงมานะครับในเกมล่าสุดที่พบลาซิโอนั่นแหละนะครับมันทำให้เป็นเครื่องหมายที่จะนามองว่าเกมวันนี้นะครับบาเยิร์นบุกแน่นะครับเป็นไฟบังคับก็คือยังไงวันนี้บาเยิร์นถาโถมนะครับเอาประตูแน่ๆตั้งแต่นาทีแรกเลยนะครับส่วนลาซิโอก็น่าจะเป็นบอลเกมตั้งรับแล้วก็โต้กลับนะครับไปดูผลงานบาเยิร์นนิดนึงครับนะครับนะครับตามที่บอกคือเสมอไฟบวกมาจริงๆถ้าเรามองผลงานของบาเยิร์นนะครับเอาเฉพาะในบ้านตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มผลงานมันก็ไม่ได้แย่นะครับมีชนะแมนยูนะครับแล้วก็มีชนะกาลาตาสรายนะครับแล้วก็มีเสมอ FC โคเปนเฮเกน คืออย่างนี้ครับนะครับผมบาเยิร์นนะครับพวกเขาเล่นกับทางฝั่งแมนยูโคเปนเฮเกนแล้วก็กาลาในบ้านตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มไม่มีเกมไหนที่บาเยิร์นทำราคาเลยนะครับค่อนข้างแปลกมากไม่มีเกมไหนที่บาเยิร์นทำราคาได้เลยแม้แต่เกมเดียวนะครับแม้จะชนะแมนยูหรือแม้กระทั่งกาลาตาสรายแต่บาเยิร์นเป็นทีมที่ต่อใครมันคือมันต่อแรงนะครับส่วนทางฝั่งลาซิโอในรอบแบ่งกลุ่มครับนะครับมีชนะเซลติกมีแพ้เฟเยนูร์ดแล้วก็แพ้แอตมาดริดลาซิโอเอาตรงๆนะครับในอิตาลีก็เป็นบอลที่ต้องยอมรับว่าค่อนข้างเก่งในฐานะเจ้าบ้านมากกว่านะครับผมคือเก็บแต้มได้เยอะในบ้านนะครับแต่ถ้าเป็นผลงานในฐานะทีมเยือนลาซิโอไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเล่นในบ้านที่สตาดิโอลิมปิโกด้วยนะครับไปดูในเรื่องของทางฝั่งนะครับไลน์อัพนักเตะกันนิดนึงครับ นะครับวันนี้ทางฝั่งของบาเยิร์นนะครับน่าจะมาแผนนี้ครับ นะครับปัญหาหลักๆก็คืออาจารย์มองว่าโอเคมันก็มีข่าวดีเหมือนกันนะครับสำหรับเสือใต้นะครับข่าวดีก็คือพวกเขาวันนี้เกมแรกพวกเขาไม่มีอังฟองโซเดวี่นะครับแล้วถ้ามีแน่นอนทางกราบซ้ายของบาเยิร์นจะน่ากลัวขึ้นนะครับผมแต่ก็ต้องระวังเกมโต้กลับเหมือนกันแต่ปัญหาของเสือใต้วันนี้ไม่มีดาโยอุปาเมกาโนซึ่งเป็นกองหลังตัวจริงนะครับทำให้แม็กไทเดริกนะครับวันนี้ต้องลงสนามเป็นตัวจริงยืนคู่กับคิมมินแจทางขวาเป็นโยชัวคิมมิดช่วงหลังก็มาเล่นแบ็กจำเป็นนะครับเพราะว่ากลางนะครับจะใช้เป็นพาวโลวิกนะครับเป็นดาวรุ่งนะครับส่วนหน้าเป้าแฮร์รี่เคนทางขวานะครับผมเชลซ้ายมูซิล่าตรงกลางโทมัสบุลเลอร์นะครับผมก็อยู่ประมาณนี้มั้ยสำหรับทางฝั่งเสือใต้นะครับไปดูทางฝั่งของลาซิโอบ้างนะครับลาซิโอก็น่าจะมาแผนนี้นะครับน่าจะใช้ชุดเดิมเลยลาซิโอนะขาดนักเตะใครบ้างลาซิโอขาดนิโคโลโลเวล่าแล้วก็แพทริกนะครับผมคือต้องบอกว่าลาซิโอสภาพทีมพร้อมกว่าด้วยนะครับผมก็หน้าเป้าก็รู้จักนะครับผมชิโรอิมโมบิเล่ศูนย์หน้าทีมชาติอิตาลีแบ็คขวาเป็นมาลูสิกนะครับผมเซนเตอร์ตัวซ้ายจะเป็นโรมาโจรีนะครับผมแล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นโปรเวเดลนะครับคืออย่างนี้ครับนะครับในเกมแรกโอเคภาพมันยังติดตาอยู่ว่าบาเยิร์นนะครับไม่สามารถชนะลาซิโอและโดนเกมโต้กลับกลายเป็นจุดโทษขึ้นมานะครับแต่ต้องยอมรับว่าเกมเนี้ยเป็นบ้านของเสือใต้ นะเป็นบ้านของบาเยิร์นนะครับแล้วต้องยอมรับว่าลาซิโอถ้าเรามองโดยภาพรวมผลงานในฐานะทีมเยือนนะครับยังเป็นเครื่องหมายคำถามครับยังไม่ได้ดูโดดเด่นเหมือนในบ้านแต่คือบาเยิร์นคืออย่างนี้ครับสไตล์การเล่นของบาเยิร์นคือเขาเอาแน่นะครับผมเดินหน้าเล่นเกมรุกตั้งแต่วินาทีแรกอย่างแน่นอนนะครับส่วนทางฝั่งลาซิโอพวกเขารู้ดีครับว่าหรือกุนซืออย่างมาริซิโอซารี่รู้ดีครับว่าคือปล่อยให้บาเยิร์นบุกอย่างเดียวไม่ได้นะครับเพราะว่าหนึ่งครับถ้าเกิดบาเยิร์นยิงประตูแรกขึ้นมาความได้เปรียบจะไปอยู่ทางฝั่งบาเยิร์นทันทีนะเพราะอย่าลืมว่าเป็นบ้านของบาเยิร์นเพราะฉะนั้นครับสิ่งที่ท่านลาซิโออยากจะเข้ารอบก็ต้องเล่นด้วยความแบบรอจังหวะอดทนรอเกมโต้กลับดีๆนะครับผมเพราะจะนามองว่าถ้ามองจากราคาตรงนี้ลาซิโอมีโอกาสเล่นเกมโต้กลับแล้วก็ทำประตูใส่บาเยิร์นได้ด้วยมองว่าสกอร์รวมกัน3ลูกมีแน่นอนนะครับเราไปสกอร์สูงคู่นี้ในราคา 2.75 ดีที่สุดครับนะครับเดี๋ยวนี้จะนาบอกเลยนะครับสกอร์สูงง่ายสุดคู่นี้นะครับเพราะอะไรทำไมถึงไปสูงง่ายสุดข้อแรกบาเยิร์นเกมรับเขาไม่ได้ดีอยู่แล้วแล้ววันนี้ขาดไดโยอุปาเมกาโน่ด้วยนะครับข้อ2บาเยิร์นต้องเน้นเกมรุกแบบตั้งแต่นาทีแรกนะครับแล้วลาซิโอก็มีโอกาสทำประตูได้จากเกมโต้กลับเหมือนเกมแรกเลยนะครับแต่จะนามองว่าบาเยิร์นวันนี้ทำประตูใส่ลาซิโอได้ด้วยนะครับผมเพราะว่าเป็นบ้านของบาเยิร์นนะครับความหลากหลายพวกเขาก็มีมากพอนะครับแล้วลาซิโอผลงานในฐานะทีมเยือนไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนในบ้านนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้สกอร์สูงในราคา 2.75 เรากินครึ่งเป็นอย่างต่ำแน่นอนนะครับคู่แรกศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายในเลกที่ 2 ที่อารีแอนอารีนาครับคู่นี้บาเยิร์นพบลาซิโออาจารย์เลือกสกอร์สูง นะครับเราไปต่อคู่ที่ 2 กันเลยนะครับสำหรับวันนี้คู่ที่ 2 ขอโยกไปอีกทีมหนึ่งครับนะครับนั่นก็คือเลอัลโซเซียดัดนะครับวันนี้เปิดสนามอาโนเวต้านะครับปะทะกับยักษ์ใหญ่จากฝรั่งเศสนั่นก็คือปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับเกมนั้นก็แน่นอนครับเกมแรกก็เป็นทางฝั่งปารีสครับชนะมาก่อนที่2-0นะครับคือต้องบอกอย่างนี้ครับผมเกมในช่วงต้นนะครับตั้งแต่ครึ่งแรกคือต้นยัง 0-0 นะเป็นเกมที่โซเซดัดนะครับผมมีความได้เปรียบนะครับในการเล่นมีเกมโต้กลับนะครับสร้างความอันตรายได้ให้กับทางฝั่งปารีสได้นะครับผมเกมนั้นต้องยอมรับว่าครึ่งแรก 0-0 แล้วโซเซดัดก็สู้ได้แต่พอเข้าสู่ช่วงท้ายเกมนะครับเหมือนนักเตะโซเซดัดนะครับวันนั้นกุนซือเขาสั่งมาให้เล่น press บอลนะครับในแดนสูงแล้วพอช่วงท้ายมันหมดนะครับมันกลายเป็นหมดไปเลยนะครับสำหรับทางฝั่งของโซเซดัดนะครับเพราะฉะนั้นเกมนั้นก็กลายเป็นบาเยิร์นได้ประตูจากทางฝั่งคีเรียนเอ็มบัปเป้นะครับจากลูกเตะมุมแล้วก็มาควินยอสหม่งเช็ดเข้าไปนะครับผมก็กลายเป็นปารีสชนะ 2-0 ลูก 2 ได้จากดาวรุ่งนะครับผมก็นะครับกลายเป็นปารีสวันนี้ได้เปรียบมากนะครับสำหรับในการไปเยือนที่โซเซดัดนะครับคืออย่างนี้ครับ นะครับผมไปดูเรื่องของทางฝั่งปารีสนะครับตามที่บอกเอ็มบัปเป้ทำประตูได้นะครับผมแล้วไปดูเรื่องของทางฝั่งผลงานล่าสุดไปโซเซดัดเจ้าบ้านก่อนโซเซดัดช่วงหลังผลงานต้องบอกเลยว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงพอสมควรเลยครับเพราะว่าพวกเขาอ่ะมันกับแพ้นะครับแล้วก็ไม่ชนะใครมาอย่างยาวนานล่าสุดครับโซเซดัดก็แพ้กับเซบีย่านะครับ3-2ในลีกในลาลีกาสเปนก่อนหน้านั้นก็ตกรอบฟุตบอลรอบ4ทีมสุดท้ายฟุตบอลโกปาเดเลทำให้มายอร์กาไปเข้าชิงกับ ทางฝั่งของ บินเบานะครับผมคือช่วงหลังปัญหาโซเซดัดต้องยอมรับว่ามีค่อนข้างเยอะนะจากผลงานในการเล่นทั้งหมดของโซเซดัดครับ10เกมหลังสุดโซเซดัดชนะได้แค่เกมเดียวนะ ปัญหาใหญ่ๆของโซเซดัดอาจารย์มองก็คือเรื่องของการเล่นเกมรุกครับตามที่กล่าวข้างต้นเลยเกมแรกที่เจอปารีสอ่ะ ไม่ใช่ว่าโซเซดัดไม่มีโอกาสนะโอกาสไม่ได้เป็นรองปารีสมากเลยแต่ความเฉียบคมปารีสเขามีเอ็มบัปเป้คุณต้องยอมรับในข้อนี้นะครับผมแล้วเกมนั้นต้องยอมรับปารีสก็ทำได้ด้วยนะครับจากลูก set piece นะครับผมก็ไปดูทางฝั่งปารีสบ้างครับปารีสแซงต์แชร์กแมงเกมล่าสุดครับนะครับผมก็ไปเสมอกับโมนาโกไป0-0แต่เอ็มบัปเป้ไม่ได้ลงเต็มเกมคืออย่างนี้ครับผมก็ถ้าฟังจากหลุยส์เอริเก้โค้ชของปารีสครับเขาก็พูดเองนะว่าเขาไม่อยากจะใช้เอ็มบัปเป้แบบเต็มร้อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเอ็มบัปเป้ก็ไปแล้วเขาอยากจะสร้างทีมโดยที่ไม่มีเอ็มบัปเป้การสร้างทีมมันต้องใช้เวลาอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตว่า4นัดหลังสุดเอ็มบัปเป้เล่นไม่ครบ90นาทีเลยนะจาก4นัดเพราะฉะนั้นเกมนี้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นครับนะครับแต่อาจจะลงตัวจริงแน่ๆเพราะเอ็มบัปเป้ก็ค่อนข้างพร้อมเหมือนกันนะครับไปดูในเรื่องของทางฝั่ง นะครับผมคู่นี้ใช่ไหมนะครับไปดูเรื่องของแรปมาเตะนิดนึงครับอาจารย์ขออนุญาตเปิดแล้วมาเตะแป๊บนึงนะ แรกของปารีสน่าจะมาแบบนี้ครับแต่วันนี้คือต้องบอกก่อนว่า มี2คนที่อาจารย์ลงผิดไว้ก็คือนักเตะที่วันนี้ไม่ได้ลงแน่นอนก็คืออันเดรสเปเรล่าก็คือแบ็กซ้ายคนนี้นะไม่ได้ลงแน่นอนแล้วก็มาโกเซนซิโอนะครับก็คือวันนี้นะครับต้องรอเช็คความฟิตแล้วก็มีโอกาสไม่ได้ลงนะครับแต่ที่เหลือน่าจะลงครบครับนะครับผมสำหรับทางฝั่งของปารีสนะครับขาดใครขาดดานิโลเปเรล่าเพรสเนลคิมเบมเบ้มิลานสคีเนียนะครับซึ่งเป็นกองหลังหมดเลยวันนี้มาควินยอสก็เป็นกองหลังตัวจริงแค่คนเดียวนะครับแล้วก็อาจจะจับทางฝั่งของลูคัสแองนองเดสเข้ามายืนเป็นเซนเตอร์นะครับทางซ้ายนูโน่เมนเดสได้ข่าวล่าสุดว่ามีโอกาสลงสนามนะครับแต่ก็อาจจะยังแบบลงได้ไม่ครบเต็ม90นาทีนะครับอาจจะลงแค่60นาทีแรกประมาณนี้นะครับส่วนทางฝั่งของแล้วโซเซดัดวันนี้คือต้องบอกว่าโซเซดัดพร้อมกว่าเดิมนะ โซเซดัดพร้อมกว่าเดิมนะครับเพราะว่าอะไรเพราะวันนี้จำได้ไหมเกมแรกนะครับผมก็คือยืนเซตนี้แต่เกมแรกนะครับไม่มีทางฝั่งของมิเกลโอยาซาบาวนะจำได้ไหมนะครับไม่มีมิเกลโอยาซาบาวแต่วันนี้การที่ไม่มีมิเกลโอยาซาบาวอาจจะแบบเกมรุกน่ากลัวขึ้นนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นคนที่เก่งที่สุดของโซเซดัดนะครับสำหรับมิเกลโอยาซาบาววันนี้ขาดหน้าเดิมเลยแต่ก็ไม่ส่งผลครับนะครับไพเอ็นมูนยอสอาวาโรโรอาโอดิโอโซรานะครับผมคาร์ลอสเฟเนนเดสอังเดรบาเลเนเซียพวกนี้ก็เป็นหน้าเดิมหมดเลยคืออย่างนี้ครับนะครับผมถ้าเรามองย้อนไปที่ผลงานของปารีส เอาตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มเขาเล่นในฐานะทีมเยือนโอเคเขาอาจจะอยู่ในรอบที่ต้องบอกว่า นะครับอยู่ในกลุ่ม Group of Death ก็จริงนะครับแต่ปารีสเล่นทีมเยือนนะครับตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มพวกเขาไม่ชนะใครเลยนะแพ้นิวคาสเซิล 4-1 นะครับแพ้เอซีมิลาน 2-1 นะครับเสมอดอร์ทมุนด์นะ3นัดการเล่นทีมเยือนในรอบแบ่งกลุ่มปารีสเก็บได้แค่แต้มเดียวนะเก็บได้แค่แต้มเดียวนะครับผมโอเคถ้าถามว่าเข้ารอบมาได้ก็คือเกมในบ้านชนะมานะครับผมสำหรับทางฝั่งปารีสคือเป็นทีมที่เด่นในบ้านนะครับถ้าอันนี้คือถ้าเรามองเฉพาะยูฟ่านะแต่พอเป็นทีมเยือนเก็บแต้มได้น้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์มองว่าโซเซดัดนะครับผมมาเป็นรองแน่นอนก็คือเรื่องของความเฉียบคมนะเป็นรองเรื่องของความเฉียบคมแต่ถ้านะครับผมโอกาสจังหวะวันนี้ใครมีโอกาสมากกว่าอาจารย์มองโซเซดัดมีโอกาสมากกว่าเพราะเล่นในบ้านของพวกเขาด้วยแต่ต่อให้โอกาสมากกว่าแต่โซเซดัดก็ขาดเรื่องความเฉียบคมนะครับผมแล้วยิ่งที่สำคัญนะครับเกมแรกที่อาจารย์กล่าวไปข้างต้นเลยก็คือพวกเขาไม่มีมิเกล โอยาซาบาลแต่เกมนี้อาจจะดูดีขึ้นส่วนปารีสเล่นทีมเยือนเป็นเครื่องหมายคำถามครับว่าจะทำได้ดีแค่ไหนเพราะจากผลงานตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มเขาทำผลงานได้ไม่ดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเกมวันนี้นะครับไม่เหมือนในที่ปาร์คเดอแปงบ้านของปารีสแน่คู่นี้อาจารย์เลือกสกอร์ต่ำง่ายที่สุดครับ นะเพราะว่าอะไรนะครับประเด็นแรกคือปารีสก็ไม่ได้เคี่ยวนะครับเล่นไม่เหมือนในบ้านอยู่แล้วส่วนโซเซดัดอาจจะบุกมากกว่าแต่ก็เหมือนเดิมอะโซเซดัดขาดเรื่องของความเฉียบคมนะครับพอขาดเรื่องของความเฉียบคมปารีสคือเขาไม่ต้องเร่งจังหวะก็ได้อะเพราะว่าอะไรเพราะเขาก็ตุนสกอร์ไว้อยู่แล้วนะ2ลูกเพราะฉะนั้นเกมนี้เลือกต่ำง่ายที่สุดครับ นะเลือกสกอร์ต่ำง่ายที่สุดนะครับผมก็คือโซเซดัดบุกก็จริงวันนี้แต่โอกาสทำประตูนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่า ค่อนข้างน้อยส่วนปารีสก็รอเกมโต้กลับนะครับหน้าบอลเลือกยากครับอาจารย์มองสูงต่ำเล่นง่ายกว่าคู่นี้เลือกสกอร์ต่ำนะครับผมโอเคคู่ที่2ขออนุญาตเลือกสกอร์ต่ำครับนะครับโซเซดัดเปิดอาเนโอตานะครับเจอกับปารีสแซงแชกแมงนะครับยักษ์ใหญ่จากฝรั่งเศสนะครับเราไปต่อคู่ที่3กันครับขอโยกไปทางฝั่งฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพครับตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยนะครับผมเพราะตอนนี้จากที่ตอนแรกจำได้ไหมเลสเตอร์โหลอยลำมากๆนะลอยลำมากๆตอนนี้โดนเอฟสวิตแล้วก็ลีดยูไนเต็ดตามหลังอยู่แค่5แต้ม3แต้มแล้วก็5แต้มตามลำดับนะครับแล้วอย่าลืมว่าฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับตอนนี้เตะมาแล้ว35นัด นะครับเตะมาแล้ว35นัดแต่ยังคือมีทั้งหมด24ทีมอ่ะนะอย่าลืมว่ายังเหลือเกมในมืออีกประมาณ16นัดอีก11นัดนะครับเอ้ย48 46โอ้ใช่ครับอีกเหลือเกมในมืออีกประมาณ11นัดซึ่งมันเป็นไปได้นะมันก็มีโอกาสที่เลสเตอร์นะครับอาจจะโดนตกลงมาเหมือนกันนะครับไปดูในเรื่องของแต่เราไม่ไปคู่เลสเตอร์อาจารย์ยกคู่ลีดครับเพราะอาจารย์ติดตามผลงานมาทั้ง2ทีมเลยทั้งลีดแล้วก็สโต๊ก เกมแรกถ้าใครจำกันได้นะครับในบ้านของสโต๊กชนะไปที่1-0 เกมนั้นน่ะนะครับผมสโต๊กได้จากลูก set piece นะครับโหม่งเข้าไปชนคานแล้วก็บอลเด้งกลับมาโดนทางฝั่งปาสการสตรานะครับผมทำให้บอลเด้งเข้าประตูไปแต่จริงๆอ่ะภาพรวมรูปเกมอ่ะต้องยอมรับตามตรงว่าลีดดีกว่าเกมนั้นลีดได้ประตูจุดโทษก่อนนะครับจากทางฝั่งแพทริกแบมฟอร์ดแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ นะครับลีดเป็นบอลที่เก่งในบ้านมากๆครับเดี๋ยวจะนาเปิดให้ดูเลยนะครับลีดเป็นบอลที่ต้องบอกเลยว่าเก่งในบ้านนะเก่งในบ้านมากๆนะครับผลงานในบ้านดีกว่าเลสเตอร์ด้วยซ้ำนะครับผมเตะไป17นัดไม่แพ้ให้กับใคร เสียประตูน้อยที่สุดในลีกครับเก็บแต้มได้มากที่สุดในลีกครับนะครับผมแต่วันนั้นลีดที่ไปแพ้สโต๊กก็คือในฐานะทีมเยือนนะลีดมีโอกาสเยอะมากส่วนสโต๊กก็รอเกมโต้กลับแล้วก็หวังจากลูก set piece คือถ้าเรามองโดยภาพรวมคือต้องยอมรับว่าลีดนะครับยังดูดีกว่าค่อนข้างชัดเจนนะล่าสุดครับลีดไปเสมอฮัดเดอร์ฟิลด์ไป1-1 เกมนั้นฮัดเดอร์ฟิลด์โดนใบแดงด้วยในช่วงครึ่งเวลาหลังแต่ลีดก็ไม่สามารถพลิกกลับมาแซงได้นะครับผมส่วนทางฝั่งผลงานของสโต๊กครับนะครับล่าสุดก็ไปชนะมิดเดิลสโบไป 2-0 ก็แน่นอนครับมาจากลูก set piece อีกแล้วนะครับจากลูกที่2ครับคือต้องบอกว่าการเล่น set piece ของสโต๊กมันมีความหลากหลายมันมีสูตรค่อนข้างเยอะการยืนตำแหน่งของนักเตะในแต่ละครั้งคุณจะสังเกตว่าไม่ซ้ำกันเลยนะการเล่นลูก set piece ของสโต๊กน่ากลัวมากๆนะครับเพราะฉะนั้นลีดยูไนเต็ดวันนี้นะครับประเด็นสำคัญที่จะนามองก็คือว่าลีดครับ นะครับพวกเขาขาดนะครับกองหลัง2คนนะคนหนึ่งเป็นแบ็คขวาก็คือสจวตดัลลัสคนนี้แบ็คขวาตัวจริงอีกหนึ่งคนเป็นปาสการสตรานะครับผมคนที่ทำประตูเข้าประตูตัวเองในเกมล่าสุดวันนี้จะไม่ได้ลงสนามนะครับสำหรับทางฝั่งลีดของดานิเอลฟาเกอร์ส่วนทางฝั่งของสโต๊กวันนี้ก็ขาดกองหลังเหมือนกันเลยตำแหน่งเดียวกันเลยแบ็คขวาตัวจริงอย่างจอร์แดนทอมสันและก็กองหลังตัวจริงอย่างลุคแม็กเนรี่นะทั้งสองทีมขาดกองหลังตัวจริงนะครับวันนี้ราคาเปิดมาอาจารย์กล้าพูดว่าราคาเปิดแรงมาก เปิดแบบนี้คือเราชัดเจนเลยครับว่าสโต๊กมีโอกาสทำประตูได้นะมีโอกาสราคาหน้าบอลเปิดแค่ลูกควบนะครับจ่ายน้ำ8แต่สูงต่ำกลับเปิด3ลูกอ่ะ เห็นไหมดูเรื่องของราคาเราจะชัดเจนว่าราคาเปิดมาแบบนี้แสดงว่าสโต๊กมีโอกาสทำประตูใส่ลีดได้คุณอย่าลืมนะว่าลีดคือเกมรับที่ดีที่สุดของลีดในฐานะเจ้าบ้าน นะครับแต่อย่าลืมเหมือนกันว่าสโต๊กครับลูก set piece ลูกกลางอากาศเขามีทีเด็ดนะครับผลงานในการเล่นของสโต๊กครับต้องยอมรับว่ายิงประตูได้แทบทุกนัดในฐานะทีมเยือนนะยิงติดต่อกันมาตอนนี้ท่านนับก็คือ9เกมติดกัน คือมองว่าลีดทำได้อยู่แล้ว open play คือที่ 1 ครับ ไม่เป็นรองแม้กระทั่งเลสเตอร์ ดีกว่าด้วยซ้ำนะครับแต่ลูกกลางอากาศลูก set piece ต้องยกให้สโต๊กเพราะฉะนั้นคู่นี้อาจารย์มองว่าตามราคานะครับสกอร์สูง 3 ลูกมีแน่นอนนะครับด้วยความที่ลีดก็ต้องการ 3 แต้มส่วนสโต๊กก็รอเกมโต้กลับรอลูก set piece นะครับเพราะฉะนั้นคู่ที่ 3 วันนี้เลือกสกอร์สูงครับ เลือกสกอร์สูงครับคู่ที่ 3 วันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปสรุป 3 คู่แบบพร้อมกันนะครับวันนี้บอกเลยว่า 3 คู่จัดหนักจัดเต็มนะครับค่อนข้างมั่นใจมากๆนะครับก่อนอื่นเลยจะนาฝากกลุ่มนิดนึงครับกลุ่มมาเก๊า VP นะครับกลุ่มฟุตบอลที่รวมคนมากที่สุดแล้วก็ดีสุดในไทยใครที่เหงาเหงาเล่นคนเดียวหรือใครที่อยากจะตามอาจารย์บอลสดในกลุ่มนะครับหรือใครที่นะครับอยากจะนะครับไม่มีเวลาฟังไลฟ์สดไม่มีเวลาฟังคลิปนะครับก็เข้ากลุ่มมาได้นะครับคือฟุตบอลเวลาจะให้มันไม่ได้มีแค่ 3 คู่นะบอลสดที่แตกกันแบบรัวๆนะครับแล้วคนเข้ากลุ่มวันหนึ่งเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นฝากด้วยนะครับถ้ากลุ่มไม่ดีจริงคนไม่มีทางมากมายกว่า 12,000 ท่านนะครับผมแล้วก็ต้องบอกตามตรงว่านะครับผมก็นะฝากด้วยใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับผม add ไลน์มาที่ @RB11 เนี่ยวันก่อนเนี่ยนะครับแตกหมดนะของเรานะครับแตกหมดเลยนะครับบียลินสูง4บินแตกหมดสูงทุกราคาครึ่งแรกสูงทุกราคาก็แตกหมดนะครับอย่างที่บอกครับในกลุ่มมันมีอะไรมากกว่านั้นแน่นอนนะครับโอเคฝากด้วยครับเนี่ยเราจะมานับ1นับ2กันในกลุ่มนะครับผมฝากด้วยใครที่อยากเข้ากลุ่มเหมือนเดิม @RB11 ขอแค่ท่านได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศในกลุ่มก็พอไม่เหมือนกลุ่มไหนแน่นอนนะครับไปสรุป 3 คู่วันนี้มีอะไรบ้างต้องบอกว่ามั่นใจมากยูฟ่าวันนี้นะครับคู่แรกบาเยิร์นเจอลาซิโอนะครับผมคือไปได้ไปสกอร์สูงง่ายที่สุดครับคือยังไงวันนี้อาจารย์ก็ย้ำแต่ต้นว่าเรารู้อยู่แล้วว่าบาเยิร์นเขาต้องการชนะแล้วอย่างน้อย2ลูกเป็นอย่างต่ำยังไงเรารู้รูปเราไม่สามารถทำนายผลได้ว่าจะจบที่เท่าไหร่ถูกไหมแต่เราทำนายรูปเกมได้เกมแรกอาจจะจบมา 0-1 ก็จริงแต่เกมนี้บ้านบาเยิร์นแล้วบาเยิร์นบังคับต้องชนะ ส่วนลาซิโอก็มีเกมโต้กลับที่ต้องยอมรับตามตรงว่าไว้ใจได้สกอร์รวมกัน 3 ลูกมีแน่ๆนะครับมองว่าลาซิโอยิงได้ด้วยนะครับสกอร์สูงในราคา 2.75 2.75 กินครึ่งเป็นอย่างต่ำแน่นอนนะครับคู่ที่2โซซิดัดพบปารีสนะครับคู่นี้อาจารย์มองว่าจะเป็นรูปแบบเกมของโซซิดัดในการเข้าทำมากกว่าเพราะเกมแรกก็ต้องยอมรับว่าสู้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับส่วนปารีสเล่นในฐานะทีมเยือนเห็นมาแล้วในรอบแบ่งกลุ่มคือไม่ชนะใครเลยนะครับมองว่าโซซิดัดนะครับอาจจะบุกมากกว่าแต่เรื่องของความเฉียบคมก็เป็นปัญหาของโซซิดัดครับวันนี้เลือกสกอร์ต่ำนะในราคา 2.5 ส่วนคู่ที่ 3 ครับลีดพบสโต๊กลีดแข็งแกร่งมากๆในบ้านคือเบอร์ 1 ยิงมากสุดนะครับแล้วก็เสียประตูน้อยสุดส่วนสโต๊กมีเกมอันตรายมากๆก็คือลูกกลางอากาศนะครับผมเพราะฉะนั้นเกมนี้สกอร์สูงครับมองว่าสโต๊กยิงได้ด้วยนะครับลีดยิงได้อยู่แล้วส่วนสโต๊กก็ยิงได้นะครับสูงในราคา 0.75 ฝากไว้ทั้งหมด 3 คู่ครับ นะฝากไว้ทั้งหมด 3 คู่นะครับแล้วก็เป็นตัวเต็งก็คือลีดกับสโต๊กเลยอาจารย์ให้เป็นตัวเต็งเลยอาจารย์มั่นใจว่า 3 ลูกมีแน่ๆลีดกับสโต๊กนะ3ลูกมีแน่ๆวันนี้ 3 คู่สูงบาเยิร์นต่ำโซเซดัดและก็ไปสกอร์สูงลีดยูไนเต็ดพบกับสโต๊กซิตี้นะครับของทางฝั่งของสตีเฟนสคูมาเซอร์สกุลซือของสโต๊กเนาะวันนี้ 3 คู่อ่ะส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มเหมือนเดิมนะครับ @RB11 อาจารย์บอกเลยครับว่าขอแค่ท่านได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศในกลุ่มไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับวันนี้ฝากไว้ 3 คู่ สูงบาเยิร์นต่ำโซเซดัดสูงลีดยูไนเต็ดวันนี้กราบลาเท่านี้อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดไลค์วันนี้สวัสดีครับ